ครับ อยู่กับชาไม่เย็นนะครับ เมื่อกี้นี้อยู่กับแม่กันก่อนนะครับ แม่คนทำพิซซ่านะครับ ทีนี้ผมจะมาเกรียน ง่ายๆ มาเกรียนนะครับ นี่คือพนักงานดีเด่นนะครับ จะหากันนะครับ เอานะครับ มาเกรียนก็คือเกรียนจีนนะครับ เกรียนหมดแล้ว เฮ้ย นี่คือพิซซ่าใช่ไหมครับ ผมเป็นผู้จัดการนะ โอ้ ดีมาก ทำงานดีๆ คนทำงานดีมากเลย เออ ดีมาก ทำงานดีๆ เออ ดีดีดี อย่าสนใจแค่คนก๊อปเฉย คนที่ก๊อป น้องช่วยคนว่า น้องให้คนกินน้ำ ช่วยเขากินน้ำ โอ้ย จะว่าไงวะ แย่ว่ะ น้ำไม่ได้ก็แย่มาก ไป ช่างมันเถอะ นี่วะ โอเค ทำได้ดีมาก ไม่ นี่พิซซ่าหมูนะครับ พิซซ่าของผมนี่ นี่ ก็คือใช้มันเกิด นี่ชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็เลือดหมู แล้วก็อันนี้ด้วย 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 น่ากินไหมครับ แล้วก็อันนี้ด้วย นี่ ดีมาก แล้วก็หยิบกัน หยิบด้วยครับ นี่หยิบด้วย <laughs> เฮ้ย หยิบ หยิบ แล้วก็เอานะครับ นี่คือมันได้ที่นะครับ เป็นพิซซ่าที่น่ากินมากครับ เฮ้ย พิซซ่าฉันนะเว้ย จะทำไมทุกคนกินนะเว้ย ไม่ใช่จะให้ทุกคนกินนะ ทำอะไร เป็นพิซซ่าพิเศษครับ พิซซ่าที่ทำจากขี้ตีนครับ เออ ใครทำอะไรนะ เธอทำไม่ดีนะ เธอก็ทำใหม่นะ จะได้จะเออออกเลย นี่จากขี้ตีนครับ โอเค เอานะครับ โอเค โอ้ น่ากินนะเนี่ย หอมมากครับ หอมพิซซ่ามากนะครับ น้ำเปล่าๆ เอาไปเลยครับ น้ำเนี่ย ไปไป ไป <laughs> ไปไปไป เออลูกค้าเขาอาจจะพูดว่าอยากกินร้อนๆ อยู่ใช่ไหม เฮ้ย มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่เสร็จเพื่อน มันยังไม่เสร็จเลยอ่ะ มันยังไม่ได้ที่ นั่นแต่พอไปเถอะ ลูกค้าเรา นี่เขาอยากกินน้ำอุ่นๆ ไหมครับ เพราะว่าวันสภาพเขาก็อยากกินน้ำอุ่นแล้วอ่ะ เฮ้ย เธอเป็นไรเนี่ย เธอเป็นไรวะ ทำไมวะ โอ้ย เฮ้ย เธอทำไมมันไม่พิซซ่าหล่นเลยอ่ะ โอเค ผมจะทำให้น้ำอุ่นมากครับ ให้เขากินให้แบบแซ่บอร่อยครับ เอ้า น้ำอะไรวะ ไป เฮ้ย เชี่ย กินสั่งหรือเปล่าวะ หอนโตโน่เหรอ แม่งอยู่ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย เอ้ย แต่คนเจ้าเถอะ ไม่รู้อ่ะ ไหน ทำอะไรได้บ้างวะ บอกให้แบรนด์เลิศนาของฉัน เดี๋ยวผมทำน้ำฮะ ให้น้ำให้เขาจะกินว่าเขาจะชอบก็ได้ หรือเขาจะเกลียดกูก็ได้นะ มาทำเถอะครับ น้ำอุ่นๆ นะครับ เอ้า น้ำกูมันชอบหายไหนวะ เฮ้ย เป็นอะไร กูจะวางไม่ได้ ไอ้สัส กูไม่ใช่ผู้แอนเว้ย โอเค ได้ละ วางแล้วครับ เย้ ทุกคนได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เย้ อุ้ย <laughs> ได้แล้วครับ นี่คือน้ำที่เขาต้องการกินนะครับ น้ำแบบอุ่นมากครับ น้ำที่ทำมาจาก นี่ครับ น้ำพิซซ่าของเราได้พิซซ่าที่ทำมาจากขี้ แล้วก็แมลงวัน แล้วก็อะไรสักอย่างที่คุณไม่แน่ใจว่ามันมาใหม่ แล้วก็ส้นตีนนะครับ เพราะลูกค้าอาจจะชอบก็ได้ครับ หาชอบก็ได้ แล้วก็เยี่ยวด้วย นี่ครับ 1 เดือนลด เอาลด เรื่องของแก กูก็ไม่ได้บ่อยแล้ว กูแค่มาเกรียนเว้ย ไม่สนใจ ผมไม่สนนะ ผมมาเกรียนนะครับ ไม่สนใจครับ ไม่เกรียน มาเกรียนนะครับ ผมจะได้พิซซ่านะครับ มาพิซซ่าที่ดีสุดครับ นี่แล้วก็ไม่ เราไม่สนใจแล้ว ทุกคนมันยังไม่สุกนะครับ เราก็รอให้มันสุกก่อนนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมครับ ยังไม่เอ็นที่ ยังไม่เอ็นที่ นี่ นี่ มาเลยครับ นี่ เดี๋ยวจะได้ที่จัง นานจังนะเนี่ย นานนะ ทุกคนได้แล้วครับ พิซซ่าที่น่ากินมาก ทำมาจาก จะอธิบายให้มันน่ากินมากนะครับ พิซซ่าที่ทำมาจากแป้ง แป้งที่ทำมาจากคุกกี้สีดำ ผสมกับแป้ง แล้วก็ เอ้ย อย่าให้ทำลายนะ แล้วก็ขออธิบายก่อนนึง แย่นึกออก อุ้ย เนี่ย กูเยอะชิบหาย แล้วก็จากแมลงที่หายาก แล้วก็ชีสที่หายาก มะเขือเทศก็หายาก แป้งที่ทำมาจากช็อกโกแลตก็หายากเหมือนกันครับ ถ้าลูกค้ากินไปลูกค้าน่าจะชอบก็ได้นะครับ แล้วมันถ้ามันไหม้อยู่มันดีหายากทุกคน วางเลย ไปละ ผมไม่สนละ ใครแคร์ อะไรเนี่ย ทำไมมันติดนี้อ่ะ ไม่ดีนะ นี่อะไรอ่ะ อาหารเหรอ เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ นี่ โอ้ เถอะ ไม่แคร์ ไม่สน อะไรเนี่ย เว้ย ไปส่งให้แล้ว เมสซี่ไปส่งให้เอง ยิงทัวร์ มาไหนวะ ผมจะสอนสเปซซี่ให้นะครับ B1 โอเค รู้แล้วไหน เออ เขาก็สวยขึ้นนะเว้ย เขาสวยขึ้นนะ ไปกัน จริงกูขับรถไม่เป็นหรอก ไม่ได้ขับรถยังไง โอ้ ชนทำไม โอ้ ชนไม่บ้านเราพังเลย โอ้ อย่าชนเรา อย่าชนเรา เราซิ่งไปนะเว้ย ใน B1 อันนี้จะมีนะ B2 ไปครับ ไปครับ สวัสดีครับ มาอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ อ้าว แล้วควรทำอะไร เร็วๆ เลย เอาจริงๆ เอาจริงจัง เอาไปครับ เอาไปครับ อาหาร OJD อาหารที่อะไร น้ำเปล่า เมื่อกี้มันเป็นน้ำเปล่า เมื่อกี้ผมเพิ่งใส่น้ำ มันไม่ใช่โซดามะนาวนะ ผมเพิ่งเอาน้ำเปล่าใส่เมื่อกี้ไปอะ นี่คือบ้านผมนะครับ ที่ผมทิ้งไป 1 ปีที่ยังไม่เล่นสักครั้งเลย เอาอะไรมีบ้างนี่ โอ๊ย ไม่เอาอะ ดูหน่อยบ้านมีอะไรบ้าง กูลืมไปแล้วบ้านมีอะไร ช่างแม่ง ฉันจะไม่เป็นนะ ไม่อยากจะเป็นละ ไอ้บ้านมีอะไรบ้างนี่จำไม่ได้ นี่ นี่ดูบ้านโคตรสวยอะ ที่นอนก็สวยมาก นอนโคตร ไอ้เหี้ย หลังกูจะพังไหมเนี่ย แล้วก็ขอส่งคนท้ายก่อนนะ ทีนี้ก็พอแล้ว ขอส่งคนท้ายก่อนนะ B2 คนไหนวะ B2 เหรอ เบอร์ 2 เบอร์โทร ไม่รู้จะกดคำยังไง นี่ใช่ไหมครับ B2 C2 C1 โอเคครับ ไม่ใช่ B2 เอ้ย ชื่อ คนแล้วเหรอ ช่วยโลกเนี่ย ไป ไป ชื่อใครคือ B2 อ่ะนี่ นี่มั้ง ใช่ไหม เมื่อก่อนชอบรถสีดำเว้ย นี่รถผมสวยไหมครับ คือเมื่อก่อนไอ้เหี้ยกูชอบชิบหายเลย ไม่ชอบนะ กูชอบไอ้รถเป็นสีดำ นี่อย่างเบียว เหี้ย เบียวชิบหาย เฮ้ย ผมเบียวชิบหายนะ นี่ นี่ครับ เมื่อก่อนนะไอ้เหี้ย กูชอบชิบหาย ชอบไอ้รถเว้ย ชอบรถมันเนี่ย เหมือนมันเป็นรถของผู้จัดการเว้ย นี่แหละ กูชอบนี่แหละ ไม่รู้ว่าแต่งทำไม มันก็ไม่ คือแค่รถเดิม แต่มันสนุกเว้ย ส่งเขาได้ดีกว่า รถโคตรสวย ไม่ว่าไอ้รถแบบนี้โดนขโมยทุกครั้งเลยนะ จริงๆเว้ย พี่ถูกขโมยสักครั้งเลยนะครับ ถูกขโมยบ่อยมาก เพราะรถนี่มันสวยเกินไป อันนี้ใช่ไหม ขนาด อ๋อ C3 นะครับ ว้าว เร็วจัง เอ้ย อะไรเร็ววะ กูเพิ่งทางมาไป 1 ชั่วโมงนะ มันบอกเร็วได้ไงวะ แต่คลิปนี้ก็พอครับ คลิปนี้ก็อย่ามาเก็บความทรงจำที่ดีกับเกมนี้มาเยอะ เยอะมากเลย คลิปนี้ก็พอแล้วครับ คลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และสุดท้าย อย่าลืมกดติดตาม
บ๊ายบาย ค่อยเจอกันนะครับ